ดาราสาวเศร้าทำทุกอย่างแล้วแต่ลูกไม่มา ส่งกำลังใจแน่นเมื่อนักแสดงสาวเมย์ พิชญ์นาฏโพสต์ข้อความร่ายความรู้สึกหลังเก็บไข่ ใส่ตัวอ่อนฉีดกระตุ้นไข่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เข็มส่งผลให้น้ำหนักขึ้นถึง แปด กิโลกรัม โดยเมย์ พิชญ์นาฏโพสต์ข้อความเล่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเมย์พิชชีระบุว่า รีวิวปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะพรั่งพรูสักหน่อยนะคะ ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะชีวิตหลังแต่งงานตั้งใจว่าจะมีลูกน่ารักน่ารักกันสักคนสองคน เริ่มจากคิดขึ้นได้ว่ามีไข่ที่ฝากไว้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเลยลองเอามาใช้ดูสรุปใช้ไม่ได้เลย มันคงนานเกินไปจนไข่ไม่ได้คุณภาพ ก็ไม่เป็นไรเก็บใหม่แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเก็บไข่ใส่ตัวอ่อนจากเป็นคนที่กลัวเข็มกลัวเลือดมากชีวิตเปลี่ยนต้องมาอยู่กับเข็มฉีดยาเพราต้องกระตุ้นไข่ฉีดบางวันสองเข็มบางวันสามเข็ม ฉีดมาแล้วบนพุงไม่ต่ำกว่าห้าสิบเข็มพอเก็บได้ก็ต้องลุ้นพอลุ้นได้ก็ต้องลุ้นต่อลุ้นจนเครียดยิ่งช่วงใส่ตัวอ่อนต้องนอนนิ่งๆบนเตียงไม่เดินเยอะไม่ขึ้นลงบันไดหนักเลย พูดง่ายๆจากสาวสังคมกลายเป็น introvert อยู่แต่บ้านเก็บตัวกินแต่ไข่ต้มกินทุกอย่างที่เขาว่าดียาจีนยาต้มวิตามินมาหมดโปรตีน ต้องกินให้เท่าน้ำหนักตัว วนไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนอนอขึ้นมาแปดโลไปไหนใครก็คิดว่าท้อง เบ็ดเสร็จแล้วปีนี้เมย์ทำ พี ซี เอส ไอ เก็บไข่ไปแล้วห้ารอบใส่ตัวอ่อนไปแล้วสามครั้งมันเศร้าแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะเวลาใครทักเพราะทำทุกอย่างแล้ว แต่ลูกก็ยังไม่มาทั้งปีไม่ได้รับงานหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนี้สิ่งเดียวเครียดและไม่สนุกเลย สุดท้ายนี้ขอบคุณสามีที่เข้าใจและยอมให้พักพามาเที่ยวขอบคุณครอบครัวเพื่อนฝูงที่อยู่เคียงข้างเสมอขอบคุณหลานตัวน้อยทั้งสองที่มาคอยบีบมืออยู่ข้างๆตอนฉีดยาเพราะรู้ว่ากลัวเข็มด้วยความรักและกำลังใจของทุกคนปีหน้าเมย์จะพยายามใหม่ค่อยลุ้นกันใหม่นะคะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะปีหน้ามาแน่ก็ว่าจะไม่รัก